ฉะนั้นเราก็ต้องอารมณ์ดีมีความสุข ถ้าเราจะเครียดจากไหน พอเราเจอลูกอยู่กับลูกเราก็ต้องอารมณ์ดีมีความสุขหัวเราะยิ้มไปกับเขา ก็จะทำให้เขาอารมณ์ดี
อย่างเดียวที่คุณต้องการให้เวลาลูกให้ได้เพียงพอแค่นั้นเลย สวัสดีฮะกันเองครับ
ไปเองค่ะ
พร้อมเองฮะ
<laughs>
EP นี้จะเป็น EP ที่เราต่อมาจาก EP ที่แล้ว location เดิม เวลาถัดจากเดิมประมาณ 1 นาที แต่เห็นว่าคลิปมันยาวแล้ว เราเลยค่าคำถามเป็น Q&A เกี่ยวกับการเลี้ยงดูลูกของคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายที่ถามมันเข้ามาในเพจ มาถึงคำถามที่ 6 ใครยังไม่ดูคำถามที่ 1-5 ไปย้อนดู EP ที่แล้ว EP นี้ครับคำถามที่ 6 บอกว่าหลังจากคลอดน้องพร้อมแล้วในกี่เดือนถึงจะฉีดวัคซีนโควิดได้ หรือว่าท้องอยู่ควรฉีดไหมอันนี้แม่น่าจะรู้เพราะแม่น่าจะต้องทำการบ้านมาอย่างดี และหลังคลอดกี่วันถึงจะอยู่ไฟได้
ตอบอยู่ไฟก่อนแล้วกันให้กลับไปดูคลิปที่พ่อถ่ายไว้แล้ว
โอเค
คลิปกันเองนะคะ ใน EP ที่ว่าอีแม่อยู่ไฟ 7 วันไปย้อนดูได้นะคะ
ว่ามันต้องอยู่หลังจากคลอดแล้วกี่วันกี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
รวบให้ก็คือถ้าเกิดผ่าคลอดเนี่ยหลังคลอดประมาณ 45 วันอยู่ไฟได้
อืม
เกิดคลอดธรรมชาติเนี่ยก็อยู่ได้ตั้งแต่ประมาณ 7-10 วันก็สามารถอยู่ได้แล้วแต่คนนะจ๊ะ
อืม โอเค
สำหรับการอยู่ไฟ
เรื่องวัคซีนน่าจะสำคัญกว่ามา
เรื่องวัคซีนนะสำหรับแม่ที่ท้องอยู่ตามที่แบบคุณหมอเขาบอกเลยนะว่าท้อง 3 เดือนขึ้นไปคือ
อืม
12 สัปดาห์สามารถฉีดวัคซีนได้ก็คือไม่ได้มีผลต่อเบบีในท้อง ส่วนแม่ที่ให้นมลูกคลอดลูกมาแล้วนะสามารถฉีดวัคซีนได้เลยตามที่คุณหมอบอกแต่ถ้าสำหรับตัวพลอย recommend ว่าให้พ้น 1 เดือนไปก่อนดีกว่าเพราะช่วงเดือนแรกมันเป็นอะไรที่แม่และลูกต้องปรับตัวกันอย่างมากและน้ำนมก็จะยังไม่ได้มาเยอะมากอย่างตัวพลอยอะเอฟเฟกต์ของการฉีดวัคซีนนั่นก็คือน้ำนมหดนะแล้วแต่บุคคลอย่างที่พลอยบอกพลอยก็ทำรีวิวไว้ให้ดูในเพจของพลอยนะคะแต่ว่ามันหดจริงๆทุกคนมันก็ต้องมีการกู้ต้องมีการทำอะไรหลายๆอย่างให้มันกลับคืนมาเพราะฉะนั้นแนะนำว่าหลัง1
อืม อืม อืม
เดือนน่าจะปลอดภัยแล้วก็ดีที่สุดค่ะ
โอเคคำถามต่อมาครับเวลาน้องสะอึกทานน้ำได้หรือเปล่าแล้วก็อีกอันนึงโหนี่เขาถามมาเยอะมากเลยถามเหมือนเรียงความเลยนะฮะนมแม่ที่ฟรีซเอาไว้เนี่ยละลายแล้วลูกดื่มไม่หมดยังสามารถเก็บเอาไว้ได้หรือเปล่าทีละเรื่องแล้วกันเอาเรื่องของสะอึกทานน้ำได้ไหมก่อน
นี่คือเป็นปัญหาโลกแตกที่เราเพิ่งเจอกันมาเนาะเพราะว่าคือถ้าเป็นสมัยโบราณรุ่นคุณพ่อคุณแม่เราแล้วกันให้กินน้ำได้ในศาสตร์ของเขานะแต่ด้วยแบบเทคโนโลยีทางการแพทย์ความรู้ทางการแพทย์ใหม่ๆเขาออกมาก็บอกว่าจริงๆเด็กทารกเนี่ยไม่ควรดื่มน้ำเลยถ้าเขาสะอึกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหายเองเพราะมันเป็นธรรมชาติของทารกถ้าอยากจะให้กินจริงก็คือให้กินนมดีกว่าดีที่สุดค่ะ
อืม อืม เนื่องจากว่านมเนี่ยเท่ากับน้ำอยู่แล้วที่มีสารอาหารเราให้เขากินน้ำไปมันจะทำให้เหลือปริมาณพื้นที่ในกระเพาะเขาน้อยมากในการที่จะรับนมเข้าไปนั่นแปลว่าสมมุติกระเพาะแค่นี้เขากินน้ำไปแล้วอ่ะแทนที่คุณจะเอานมเข้าไปเพื่อทำให้ร่างกายเขาเจริญเติบโตแต่มันถูกน้ำเข้าไปแทนที่แล้วอ่ะนมก็จะเข้าไปได้ตามพื้นที่ที่มันเหลืออยู่นี่คือเหตุผลทั้งหมดคือทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมันอยู่แล้วแต่สมมุติว่าถ้านมแม่ไม่ต้องกินน้ำเลยครับแต่ถ้ากินนมผงเราสามารถกินน้ำได้นิดหน่อยเพราะว่านมผงก็จะมีคาวมี
ใช่ อ่า ข้างอะไรใช่
อะไรต่างๆเราสามารถกินน้ำล้างได้แต่ก็เป็นหยดๆอะเอางี้ละกัน
เพราะอย่างที่บอกคือในน้ำนมแม่ 80% คือน้ำอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะคะ
โอเค คำถามต่อมาครับนมแม่ที่ freeze เอาไว้พอออกมาละลายน้ำแล้วถ้ากินไม่หมดสามารถเอากลับไป freeze ได้ไหมหรือวางไว้ในอุณหภูมิห้องได้นานแค่ไหน
แนะนำว่าถ้าเอาออกจากที่ฟรีซแล้วให้ลูกกินแล้วไม่หมดทิ้งจ้ะทำใจ
อืม อืม ทิ้งเลยเหรอหมายถึงสมมติกินไม่หมดก็ไม่สามารถวางเก็บไว้ได้เหรอ
ใช่ถ้าสมมติว่ากินแล้วอ่ะลูกดูดไปแล้วอ่ะน้ำลายลูกลงไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรจะเก็บไว้ถ้าเกิดสมมติว่าเขากินไม่หมดแล้วเขาจะกินอีกภายใน1ชั่วโมงเงี้ยโอเคได้แต่ถ้าไม่ใช่แบบอีกรอบมื้อหนึ่ง3ชั่วโมงเงี้ยคือไม่แนะนำละ
อ่า อ๋อเนื่องจากว่าสารอาหารนั้นก็คือโดยแบคทีเรียโดยอุณหภูมิ่ของประเทศไทยบางทีอาจจะไม่สะอาดแบบ
ใช
100% เท่าที่ควรก็ได้คำถามต่อมาให้นมลูกควรจะหลีกเลี่ยงอาหารประเภทใดบ้าง
จริงๆก็ต้องบอกว่าทำคลิปไปแล้วเหมือนกันคลิปที่บอกว่าอะไรนะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ 100% ให้กลับไปดูได้นะคะ
คร่าวๆให้เขาแล้วกัน
สรุปคร่าวๆคือของมันของทอดพวกกระทงกะทิอะไรเงี้ยก็เว้นได้เว้นประมาณนี้ค่ะ
ไม่ควรกินนะครับแต่ว่าไม่ได้บอกว่าห้ามนะเอาง่ายๆคือกินอาหารที่มันหลักอนามัยกินอาหารที่มันสะอาดแล้วก็หลีกเลี่ยงของมันของทอดคำถามที่9ใกล้จบแล้วฮะสำหรับ EP 2 นี้เลี้ยงน้องพร้อมยังไงเห็นเป็นเด็กอารมณ์ดีดูทีไรก็มีความสุขทุกครั้งเลยก็นี่เลี้ยงลูกเองตลอด24ชั่วโมงเลยใช่ไหมเข้าเต้าบ้างหรือเปล่ากินขวดนมบ้างไหมอ่ะผมสรุปคำถามนี้ให้เอาว่าเป็นเด็กอารมณ์ดีเลี้ยงยังไงแล้วก็น้องเข้าเต้าไหมหรือว่าเข้าเต้าสลับกับกินขวดอ่ะว่ามา
จริงๆพลอยว่าเด็กอารมณ์ดีอ่ะมันเริ่มตั้งแต่แม่ท้องเลยนะแม่ที่ท้องลูกอยู่ต้องพยายามปรับอารมณ์ให้แบบอารมณ์ดีมีความสุขนะคะลูกคลอดออกมาเขาก็จะได้ไม่งองแงแล้วก็อารมณ์ดีแล้วพอเขาคลอดออกมาเราก็พยายามเติมความสุขให้เขาแม่ลูกเนี่ยบอกเลยว่าเชื่อมสัมพันธ์ได้ดีมากๆรวมถึงคุณพ่อด้วยการที่เรามีความเครียดแล้วเราแบบเล่าให้ลูกฟังหรือเราบ่นหรือเราพูดอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยลูกสัมผัสได้ฉะนั้นเราก็ต้องอารมณ์ดีมีความสุขถ้าเราจะเครียดจากไหนพอเราเจอลูกอยู่กับลูกเราก็ต้องอารมณ์ดีมีความสุขหัวเราะยิ้มไปกับเขาก็จะทำให้เขาอารมณ์ดี
อืม อืม ทำไมลูกถึงรู้น้ำเสียงครับอุณหภูมิครับสีหน้าท่าทางเพราะสุดท้ายเขาไม่ได้เข้าใจความหมายสิ่งที่เราพูดแต่เขาจับได้ในเรื่องของน้ำเสียงท่าทางอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นภาพรวมทั้งหมดและเขาจะจำและเด็กวัยนี้คือเด็กที่สมองกำลังสร้างและจำได้ง่ายเพราะฉะนั้นครับพูดกับเขาบ่อยๆจะสังเกตว่าผมกับพลอยจะพูดกับเขาประจำเป็นไงลูกขอบคุณนะน่ารักจังเลยเอ้ยวันนี้เก่งจังเลยเสียง2เสียง3จะเสียง5ละ เพื่อให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยอ๋อเนี่ยนี่คือเท่ากับอารมณ์ดีเขาไม่รู้หรอกว่าความสุขแปลว่าอะไรเขาไม่รู้หรอกว่าหัวเราะแปลว่าอะไรแต่ว่าสังเกตสิธรรมชาติมันมหัศจรรย์มากเวลาที่เขามีความสุขเขายิ้มเขาหัวเราะทั้งที่เขาไม่รู้เลยนะถ้ายิ้มต้องหัวเราะมันเป็นปฏิกิริยาทางธรรมชาติซึ่งธรรมชาตินี่มหัศจรรย์มากคำถามต่อมาก็คือว่าเข้าเต้ากับขวดนมมันต้องมากน้อยขนาดไหน
คือจริงแล้วแต่บุคคลเนาะพลอยบอกเลยว่าเลี้ยงลูกให้ทางสายกลางแล้วแต่การใช้ชีวิตวิถีชีวิตของครอบครัวของแต่ละคน
อืม อืม
ส่วนตัวพลอยเนี่ยคือเดือนแรกให้เข้าเต้าแบบ 100% แล้วบอกเลยว่าแม่วิญญาณออกจากร่างค่ะคือแบบเป็นหมีแพนด้าพอลูกเข้าเต้าทีบางที2ชั่วโมงเขาไม่อิ่มการที่จะอิ่มได้คือลูกต้องปล่อยมือทิ้งมือถูกปะอันนี้ลูกไม่ทิ้งมืออีแม่ก็ไม่ปล่อยจ้ะเกาะแน่นแล้วก็ให้เข้าเต้าทั้งวันทั้งคืนถึงรอบอีกทีก็คือไม่ไหวพอร่างกายไม่ไหวผลิตน้ำนมออกมาได้ไม่ดีแม่ไม่มีความสุขลูกก็ไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ให้แม่มีความสุขลูกก็จะมีความสุขไปด้วยหลังจากนั้นเราก็เริ่มปรับเนาะปรับในวิถีของเราพลอยก็คือเริ่มแบ่งให้เข้าเต้าตอนคืนกลางวันให้กันป้อนเพราะจะได้
อืม ถึงเ
bonding กับคุณพ่อด้วยนะคะก็ค่อยๆลดค่อยๆปรับกันไป
ทุกอย่างมีเหตุผลหมดเลยครับผมเนื่องจากว่าทั้งพลอยและผมอ่านข้อมูลมาพอๆกันนี่เขาก็จะเพิ่มในแง่มุมของแม่โดยเฉพาะนี่ก็จะเพิ่มในแง่มุมของพ่อโดยเฉพาะมันต้องเพิ่มแล้วมันต้องปรับกันนะคือยังไงพ่อเหนื่อยไม่เท่าแม่หรอกผมบอกเลยเพราะว่าการพักผ่อนน้อยอะไรก็แย่วันไหนที่ผมพักผ่อนน้อยผมต้องแยกตัวเองไปนอนคนเดียวอ่ะเพราะไม่งั้นสติผมไม่มีปากผมพูดไม่รู้เรื่องคือต้องยอมรับว่ากลางคืนอ่ะเขายังทานทุก3หรือ4ชั่วโมงอยู่ถ้าเราไม่พร้อมสุดท้ายอารมณ์เราก็จะไม่ดีเราจะทำให้ผ่านๆไปเราไม่ได้เต็มใจทำนึกออกปะสุดท้ายคนที่เป็น majority เลยคือคุณแม่สาเหตุที่ผมมาไลฟ์ตอนเช้าที่คุณเห็นกันบ่อยๆเพราะว่ามีการ bonding กับเขาด้วยหมายถึงว่าเขาก็จะได้เห็นอ๋อหน้าพ่อช่วงกลางวันมาเล่นกับเขาอุ้มมาเล่นครับนำหัวเราะนู่นนี่ส่วนแม่เขาก็จะดูแลกลางคืนเป็นหลักถ้าเปรียบหลักๆกลางวันจะเป็นผมกับเป็นพี่เอซึ่งเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลน้องพร้อมอยู่แล้วกลางคืนจะเป็นแม่เพื่อให้เขาเป็นศูนย์กลางของความรักความอบอุ่นทั้งหมดจริงๆผมมีเพิ่มจริงๆนี่คือคำถามสุดท้ายแล้วไปที่คำถามสุดท้ายก่อนแล้วกัน IG น้องพร้อม IG อะไรเฮ้ยใครถามวะ
เฮ้ย
กูเอง
ขึ้นมาให้เลยละกัน
ไปตามจ้ะตรงนี้จ้ะ ตอนนี้จะครบ 100,000 follower เร็วๆนี้แหละ ใครยังไม่ตามก็รีบไปตามละกัน ส่วนช่องทางทุกๆช่องทางก็ติดตามกันได้นะครับ และสุดท้ายนี้ผมเพิ่มให้ไม่ได้มีคำถามอะไรจากคนที่ถาม Q&A เข้ามา ควรหาหนังสืออ่านครับ ตอนนี้ผมกับพลอยอ่านหนังสือเกี่ยวกับการดูแลลูก เกี่ยวกับจิตวิทยา เกี่ยวกับวิธีการเลี้ยงลูกมา ผมขอสรุปคร่าวๆในมุมของผมแล้วกัน แล้วเดี๋ยวให้พลอยสรุปในอีกมุมหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดแล้วกัน การเลี้ยงลูกที่ดีที่สุดทำยังไง ส่งเรียนที่ไหนไหมต้องไปเรียนสถาบันไหนกวดวิชาจะทำให้เขา EQ สูง IQ สูงนู่นนี่นั่น blah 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 ตัดทิ้งให้หมดครับ อย่างเดียวที่คุณต้องการให้เวลาลูกให้ได้เพียงพอแค่นั้นเลยทำยังไงให้ EQ สูงเล่นกับเขาเยอะๆทำให้เขาเลอะให้เต็มที่ให้ได้เล่นกับดินเล่นกับทรายยังไงก็ต้องเลอะครับแต่เล่นเสร็จต้องสะอาดคุณให้เวลาเขามากเท่าไหร่คุณสามารถเพิ่ม EQ และ IQ เขาได้มากเท่านั้นและเขาจะเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่ดีอะไรคือสิ่งที่ไม่ดีมันมาจากคุณทั้งนั้นเลยเขาทำดีชมครับเขาทำไม่ดีอย่าด่าบอกเขาเฉยๆว่าอย่างนี้ไม่ดีนะลูกลองทำอีกแบบหนึ่งสิป๊าป๊าชอบมาม่าชอบแล้วเขาจะรู้ว่าอันเนี้ยเท่ากับไม่ดีไม่ทำดีกว่าเพราะป๊าป๊ามาม่าไม่ชอบของผมมีเท่านี้พลอยมีอะไรเสริมไหม
เอาง่ายๆก็คือสอนเขาให้รู้จักเหตุและผลเนาะไม่ใช่แบบว่าอย่าอย่างง้นอย่างนี้นะคะจะทำให้ลูกขาดความมั่นใจในตัวเองอันนี้คือเพราะว่าอย่างที่กันพูดคือสรุปจบทุกอย่างและการเลี้ยงลูกอ่ะมันไม่ยากเลยแต่มันก็ไม่ง่ายเนาะมันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ยากเอ้ยยังไงวะ
อะไรวะคือมันไม่ได้ยากแต่มันก็ไม่ได้ง่ายแบบอย่ามักง่าย
ใช่ แต่สุดท้ายอ่ะคือการเป็นพ่อเป็นแม่จะทำให้เราทำได้เองตอนแรกก็ต้องบอกเลยนะกังวลมากๆตอนท้องเนี่ยกังวลว่าฉันจะเป็นแม่ที่ดีไหมฉันจะเลี้ยงลูกได้หรือเปล่าสุดท้ายความเป็นมนุษย์แม่มัน beyond มากจริงไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะอดหลับอดนอนได้เยอะขนาดนี้
ใช่ ป้าเหมือนกันไม่เคยคิดว่าอยู่ดีจะแบบเป็น feel นี้แล้วอะรู้สึกตัวเองมีความรับผิดชอบมากขึ้นมีอะไรต้องทำอีกหลายอย่างในการทำเพื่อมนุษย์ตัวเล็กๆคนเนี้ย
แล้วก็อยากเสริมอีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับพ่อแม่ที่แบบมี baby อย่างนี้เนาะบอกเลยว่าคุณพ่ เป็นอะไรที่ช่วยคุณแม่ได้มากๆจริงๆ
อืม
เพราะว่าหลังคลอดเนี่ยบางทีแบบคุณแม่เครียดบางคนเป็นโรคซึมเศร้านะ
อืม
การที่แบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆ ก็อยากฝากถึงคุณพ่อทางบ้านด้วยนะคะ
อืม
ถ้าเกิดมีอะไรช่วยแบ่งเบาภาระแม่ๆได้
อืม
มันจะเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้คุณแม่ผลิตนมปั๊มนมทำให้ลูกเติบโตด้วยค่ะ
ซึ่งเราก็ทำหมดทุกอย่างแล้วนะ
เออ ก็ดีก็ชมอยู่นี่ไง
นี่ไงฮอร์โมนเฮ้ยฮอร์โมน
อย่า ฉันบอกเลยฉันเป็นแม่ที่อารมณ์ดีมาก ฉันไม่เคยเหวี่ยงอะไรเธอเลยนะ เดี๋ยวจะโดน
อ่ะอันนี้เป็น Q&A ก็คือเป็นคำถามที่น่าจะตอบได้โดยรวมแหละแต่คือคำถามแยกย่อยกว่านี้ต้องบอกอันนี้ก่อนนะคือผมกับพลอยก็ไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่คุณหมออาจจะตอบโดยเชิงลึกไม่ได้นี่น่าจะเป็นแค่ความคิดเห็นที่ศึกษามาแล้วที่อ่านทั้งทฤษฎีและเชิงปฏิบัติและผ่านประสบการณ์จริงมาแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะดูพัฒนาการการเติบโตของพร้อมไปด้วยกันเพราะเราจะโตไปพร้อมกันเอาไว้แค่นี้สำหรับคลิปนี้ใน2
ใช่ค่ะ เย่
EP นี้น่าจะได้อะไรไปบ้างกันเองครับ
ไปเองค่ะและพร้อมเอง
อ้าวหลับซะแล้วเฮ้ยรายการยังไม่จบ
หลับแล้ว
โอเคแค่นี้ครับบาย